วากิว
วากิว คือไข่ดาวเป็ดยางมะตูม โคตรดี
ใช่ ผัดกะเพรา1จาน249 บาท2จาน358 บาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ กลับมาพบกับมนนี่นะคะ ในช่องมนเดย์วันนี้นะคะ เราจะมาทานกะเพรา ข้าวผัดกะเพราไข่ เนี่ยแหละ เฮ้ยมันจะจาม
ฉุนกะเพรา
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะร้านเนี้ยคืออยากกินมานานมากแล้วนะคะ ก็คือชื่อร้านเผ็ดมาร์ชเผ็ดมาร์ชนี่ วันนี้เราอยากกินกะเพรานี่ เป็นกะเพราหมูกับไข่ดาวที่บอกไว้ว่ากรอบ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 ส่วนอันนี้เป็นเมนูวากิว
วากิว นี่กะเพราเนื้อธรรมดาโลกไม่จำ
ซึ่ง ต้องวากิวรู้ไหมจานนี้เท่าไหร่
249 บาท
249 บาทอย่างวะ คือการกินข้าวผัดกะเพราจานละ249 บาท2จานนี้รวมกันเป็นเงิน308จำไหม 358 บาท2จานข้าวผัดกะเพราประมาณนี้ใช่เราอยากรู้มากเลยว่ามันแบบดียังไงก็คือและอันนี้ต้องขออภัยด้วยว่าถ้าใครมาดูตอนดึกแล้วก็คือทำให้คุณอยากกินนะคะเพราะว่า ช่วยไม่ได้จริงเพราะว่าเราก็อยากกินมากๆว่าด้วยเรื่องกะเพรานะคะวันนี้
พริกน้ำปลานี่มีกระเทียม
ซึ่ง ร้านนี้เรา บอกว่า
นี่มีกระเทียมด้วยนะโฟกัสไหม
ทำไมต้องให้ดู
มันมีกระเทียมไงพริกน้ำปลาที่อื่นไม่ค่อยมีกระเทียมใส่อันนี้คือพริกน้ำปลาที่มีกระเทียมมันจะ
นะ พริกน้ำปลาเหรอ
นับร้านได้ที่มีแบบเนี้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ อันเนี้ย109 บาทมั้งส่วนอันเนี้ย249 บาทโอ้ my god อีหยังผัดกะเพรา1จาน249 บาท2จานเท่าไหร่นะ358 บาทโอ้ my god มีอะไรบ้างเขามีไข่เป็นไข่เป็ดนะคะแบบไม่สุกอะกรอบๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีกะเพราของมนเนี่ยเป็น เผ็ดปานกลางอันนี้ไม่พริกเลยซึ่งกินไปแล้ว
สั่งไม่พริก
จานใหญ่กว่ามากก็คือสมกับที่เป็นราคานี้นะคะเริ่มแล้วนะให้ดู
สั่งไม่พริกนะแต่ทำไมเห็นพริกอยู่ในเนื้อวะ
นั่นดิ นี่นะคะก็มีความ มีไข่นี่ซึ่งก็ไม่ได้ไม่สุกซะทีเดียวมันไม่ได้เหลวๆอ่ะแต่นี้มันไม่กรอบแล้วเพราะว่าทิ้งไว้อ่ะ
มันคือไข่ดาวเป็ดยางมะตูม โคตรดีบอกเลย
ใช่ เหรอ อันนี้เราบอกเขาว่าข้าวน้อย ซึ่งกะเพราเยอะมากอ่ะ ไหน เอ้ยทำไมของเธอเยิ้มกว่า อ๋อเพราะข้าวน้อยก็เลยจะได้กล่องเล็กกว่าอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เดี๋ยวขอชิมกะเพราก่อนนะ เป็นไงไม่รู้ต้องบอกว่าครั้งแรกแหละ
ดีนะ
ครั้งแรก
สมราคาอยู่
เนี่ยค่ะ เผ็ดว่ะ เผ็ดไม่มาก ได้ เผ็ดจริง ตอนแรกตอนที่สั่งเขาอะ มันมีแบบ ไม่พริก แบบพริกเผ็ด1เผ็ด2เผ็ด3เผ็ด4แล้วก็เผ็ดมาร์ชเผ็ด5เราก็ไม่กล้าเผ็ดมาร์ชเพราะกลัวเผ็ดมากๆ เราก็เลยสั่งเผ็ดก่อนมาร์ชมาน่าจะแบบเผ็ดกลาง ซึ่งปกติเราเป็นคนกินเผ็ดประมาณนึงแต่ไม่เผ็ดมาก ซึ่งอันเนี้ยเผ็ด
นี่บอกพริกน้ำปลาก็ดีนะ
เนาะ
อืม ดีเลยอ่ะ ใส่กับอีไข่เป็ดแล้วอร่อยมาก
ขอชิมหน่อย
มันคือว่างอ่ะไม่มีอะไร
เราก็ชอบกิน ไม่ใช่ชอบกิน ชอบดูอะไรตอนกลางคืน แล้วก็หิว เราก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้บ้างว่า เผื่อเราหิวอะ เราก็มาดูคลิปตัวเองเนาะ <chuckles> ว่าวันนี้เรากินกะเพรา
ดีไหม
จังใส่เยอะๆ ไม่ต้องใส่พริกเยอะนะ ใส่กระเทียม ความดีคือมันไม่เค็มนะ
อืม
หมายถึงว่าด้วยตัวกะเพราอ่ะ มันไม่ได้เค็ม เราไม่ชอบอาหารเค็มเลย อันนี้ถือว่าดี แล้วก็ความเผ็ดร้อนของเขาอ่ะ เหมือนมีความรู้สึกว่า มันเป็นพริกไทยปะ
อืมตอนนี้เห็นพริกนะแต่ก็ไม่เผ็ดละ
เนื้อวากิวนี่คือไงอ่ะ
ก็ไม่เผ็ดนะ นึกว่ากิวเหรอ ก็ดีนะ จริงๆเดี๋ยวนี้เห็นกะเพราทำเนื้อแบบพรีเมียมหลายๆเจ้าแล้วแหละ อันนี้มาลองเจ้านี้ก่อน
อันเนี้ยจานเล็กกว่า เพราะว่าสั่งเขาว่า ข้าวน้อย อันนี้ปกติ ซึ่งข้าวเยอะมาก เราก็กินไม่หมด
ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ ก็
เนื้อโอเค
สมฐานะกับกะเพราจานละ200กว่าบาท ข้าวก็นุ่มอยู่นะ
แต่นี่ถ้ากินตอนที่มันแบบร้อนๆกรอบๆมันไข่น่าจะฟินมาก
ฟินเลยอ่ะ ร้านที่ไปวันนี้คืออยู่ตรงขนส่งเอกมัยแหละถ้าแบบอยากจะไป ตำกันก็ได้เลย
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะ
6 โมง
6 โมง ข้าวเช้าจ้า6 โมงเย็น หิวมาก เราคือจริงๆอ่ะออกไปตอน4 โมงใช่ปะอยากกินเลยแต่ว่าเขาไม่ให้กินที่ร้านอ่ะน่าสงสารไหม ก็เลยคือต้องกลับมากินที่บ้านกว่าจะได้กินข้าว
New normal New normal
เช้า 6 โมง
ถ้าไม่กินที่ร้านก็ต้องกินในรถอ่ะ
ใช่ แล้วมีใครคิดเหมือนกันไหมว่าการกินกะเพราอ่ะ มันต้องกินกับแบบ เป๊ปซี่หรือโค้กอ่ะ มันจะดีอ่ะ เผ็ดอ่ะ
นึงก็บอกว่า เวลากินเผ็ดอ่ะ กินกับเป๊ปซี่หรือโค้กอ่ะมันจะไม่หายเผ็ดนะ แต่ถ้าแบบเผ็ดเยอะๆอะ
มันจะหวานแล้วมันจะซ่า ตลกปะ ก็กินเป๊ปซี่หรือโค้กมันจะหวานแล้วมันก็จะซ่าไง
แต่ถ้าอยากหายเผ็ดอ่ะ ต้องกินนม อันนั้นน่ะหยุดเผ็ดเลย
เหนื่อยอะ เห็นเริ่มไม่ไหวแล้ว กินเป็นนิดเดียวมากเลยอะ แล้วข้าวเป็นแบบข้าวหอมมะลิ ข้าวดีอะ
ข้าวดี ดับความเผ็ด นี่ก็ ไปสั่งกันได้นะครับที่ไลน์
แต่เนี้ยเป็นกะเพราจริงเป็นกะเพราที่ใส่กะเพรา ไม่ได้ใส่ผักอื่น
ไม่มีข้าวโพด ไม่มีข้าวโพดไม่มีแครอทไม่มีถั่วฝักยาว
<laughs> ซึ่งแบบนั้นไม่ได้อ่ะ
คืออันนั้นไม่เรียกว่ากะเพรา
ไม่เก็ตอ่ะ
คืองง
อย่างวะคือการใส่แบบข้าวโพดแครอทแล้วผักอื่นๆใดๆมีเคยเจอพริกหยวกปะ
มีอันนั้นแรกน่าจะเรียกว่า
ไม่ได้อ่ะไม่เก็ตอ่ะ
อะไรนะ
ไม่เก็ตไม่เก็ต
กะเพราผักรวม
ขอตัวไปกินก่อนได้ไหม
ได้ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า
วันนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป จัดร้านไหนก็ จะมาถ่ายให้ดู เพื่อเพิ่มความอยากหิวให้กับคนที่ ดึกแล้วไม่ยอมนอนแล้วก็มัวแต่ดูคลิปแล้วก็หิวแล้วก็อยากกิน
จะ
เราก็จะเป็นประเภทนั้นแหละเหมือนกัน
เป็นช่วงสมน้ำหน้า นะครับโอเคงั้นไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้า
<laughs> วันนี้เท่านี้นะคะแล้วเจอกัน
มายั่วใหม่ตอนดึกๆฟิว
บ๊ายบาย